คลิปนี้ก็เราจะมาหา แร่ทองคำกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่บวมแล้วนะครับ เราก็จะมาหาทองคำเพื่อนำไป หลอมกันนะครับผมที่เห็นเหลืองๆนี่คือ ส่วนผสมของแร่ทองคำนะครับผม ก็มาทำการตัดเลยนะครับ แกะออกนะครับพลาสติกที่หุ้มด้านบนของแบตเตอรี่จากมือถือนะครับ อันนี้ ซึ่งแบตเตอรี่นี้บวมแล้วนะครับ เราสามารถแกะออกได้เลยนะครับผมแบบง่ายๆ เนี่ยครับ ในชิ้นส่วนนี้ ที่เราสามารถนำไป หลอมทองกันได้นะครับ นี่คือวายทองนะครับผม ก็คือเราจะนำส่วนเนี้ย เป็นส่วนผสมการหลอมทองนะครับ แผ่นปริ้นตัวนี้ อันนี้แกะมาให้ดูนะครับ เนี่ยครับผม ในส่วนนี้ ก็สามารถนำไปหลอมทองกันได้นะครับ แผ่นปริ้นอะไรต่างๆของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีหมดนะครับ ทุกอย่าง ถ้าเราศึกษาดูดีๆ เราก็จะสามารถ สกัดเอามา เป็นทองคำได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นำมาให้เพื่อนๆดูนะครับผม